พี่ย่าขออนุญาตเลยแล้วกันได้อย่างนั้น
เยอะมาก ตายแล้ว
คุยมาเยอะแล้ว
ไฟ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 
ได้ไหมเอ่ย
ได้นะ
เปิดอะไรไหม
พี่ย่าหากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ
นะฮะทำไมพี่ย่ารู้สึกว่าเขาเริ่มมาคุกคามน้องลียาแล้วค่ะ
ง่ายๆเลยก็คืออยู่ไม่เป็น
อืม
นั่นแหละก็คือเด็กอยู่ไม่เป็นค่ะก็ ที่ผ่านมาเหมือนแบบมันมีอะไรที่เหมือน กล่าวถึงเราตลอดเวลาโดยที่โอเคเขาอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่ามันก็มีคนที่ไลน์มาให้เราดูว่า อันนี้นะแคปมาให้ดูว่าเขากัดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งมันผ่านมา3 ปีกว่าแล้วที่เราก็เตือนตลอดเวลาว่า ให้พี่เป๊กจัดการนะ
อืม
ดูแลเด็กด้วยจัดการด้วย
ค่ะ
คือเรารู้มาตลอด
ซึ่ง
เดี๋ยวว่า
ใช่ไหมคะว่าเขาเป็นคนในของเป็น
รู้ค่ะเพราะว่าเรามีการแบบณวันที่เรารู้เราก็ให้นัดคุยเลยว่าแบบอยู่ในฐานะอะไรอะไรเงี้ยเราไม่ว่าเรา คือแฟร์ๆอยู่แล้วอะค่ะคือเหมือนแบบ
ครั้งแรกที่คุยอะค่ะที่บอกมาเรียกคุยเลยในฐานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเด็กคนนั้นว่ายังไงคะตอนนั้น
ก็เราก็โอเครับรู้ว่าเขาอยู่ในฐานะดูแลพี่เป๊กนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเคเพราะว่าเราเหมือนแบบมันเปลี่ยนทัศนคติในการใช้ชีวิตคู่ไปแล้วอะมันเหมือนแบบตอนนี้เราก็โอเคค่ะมีคนดูแลเยอะๆได้ก็ดี
อืม อ่า
แล้วต่อหน้าเขา
และคุณ เออ เขาโอเคไหมฮะ
เวลาเจอพี่ย่าเขาเป็นยังไงบ้าง
คือแรกๆเลยที่เจอเนี่ยที่เราเริ่มรู้สึกสงสัยว่าไม่ใช่พนักงานปกติแล้วก็คือเขาไม่สวัสดีเรา
อ๋อ
ไม่หวัดดีเราก็เลยถามพี่เป๊กว่าเนี่ยทำไมเด็กคนนี้ไม่สวัสดี เป็นเด็กฝึกงานไม่ใช่หรออะไรเงี้ยซึ่ง เราก็ถามอะเป็นเด็กพี่ปะเนี่ย เป๊กก็บอกไม่ใช่บ้าอะไรเงี้ย และด้วยความที่แบบ เราเป็นเซนแรงเราก็สืบไงสืบอยากรู้สรุปสุดท้ายพอรู้ปุ๊บ
เซนแรง
เราก็เลยบอกพี่เป๊กว่าให้นัดมาคุยเลยนัดมาเจอเลยมาแนะนำตัวทำความรู้จักเลยเพราะว่าเราโอเค มันถึงจุดที่แบบ
ค่ะ
มีได้เราไม่ว่าไม่มีความหึงหวงกันแล้วด้วยค่ะเหมือนแบบทุกวันนี้อยู่ด้วยความเข้าใจจริงๆอะไรเงี้ย
ทำไมตอนนั้นใจกว้างขนาดนั้นนะคะทำไมตอน
วันนั้นที่พี่ย่าขีดกรอบให้เขาเลยไหมคะว่าแบบว่า
ต้องอยู่อย่างต้องยังไง
ต้องอยู่ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่มีกฎกติกาใดๆทั้งสิ้นก็แค่ว่า ใครที่จะเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย ก็จะต้องรู้สถานะตัวเองว่าแบบนะอยู่ในฐานะอะไรแล้วก็เหมือนต้องไม่ก้าวก่ายไม่ล้ำเส้นไม่มายุ่งกับเรากับลูกเราซึ่งที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้เขายุ่งกับเราตลอดเวลา
อืม
เราก็รู้สึกว่าเขาอาจจะรู้สึก อยากจะมาแทนที่หรือเปล่าอันนี้คิดเองนะคะแต่ว่า เราก็เตือนมาตลอดว่าอย่าให้โมโหอย่าให้ทำอะไรลงไปด้วยความที่แบบเราทนมานานอะแล้วพอวันหนึ่งที่เขามายุ่งกับลูกเราอะมันก็เลยกลายเป็นแบบที่เห็นเนี่ย
แสดงว่ามีการเตือนน้องผู้หญิงมาตลอด
วันที่เริ่มกับน้องลียานี่คือนานยังคะที่เริ่มเข้า
ค่ะ
เริ่มที่เริ่มเข้ามาคุกคามน้องอีก
กับน้องลียา
คือจริงๆกับลียาเนี่ยเขารู้จักกันอยู่แล้วนะตอนที่เขาทำงานนะคะด้วยความที่เขาอาจจะวัยรุ่นนะเนาะมันก็เลยคุยกันถูกคอแล้วก็เหมือนมีความสนิทสนมกันพอสมควรแต่ณวันหนึ่งที่ลียารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่เขาลียาก็ถอยห่าง แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเหมือนมีการ direct message มาหาลียาบ่อยก็ไม่ได้บ่อยมากแต่นานๆทีซึ่งลียาก็ให้เราดูตลอด ลียาเขาก็ฉลาดอ่ะเขาก็ตอบแบบ nice ด้วยอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะมาบอกเราตลอดเวลาแต่อันล่าสุดเนี่ยมันเหมือนแบบลียาก็มาถามว่าทำไมเขาต้องส่งข้อความหาลียาแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่ละมันคือเขา ไม่โอเคกับเราโพสต์ว่าเราแต่ในขณะเดียวกันไปส่งหาลูกแสดงความห่วงใยกับพ่อของเด็ก เราก็ไม่รู้อนาคตเนี่ยเขาจะทำอะไรมากกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าลียาไม่น่าจะมาต้องเกี่ยวข้องรับรู้อะไรประเภทนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีเรียกมาคุยไหมคะว่าเอ้ย
พี่ธัญญาขออนุญาต
ก่อน
ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่ะก็เคยคุยไปครั้งแรกว่าแบบ
เขาว่ายังไงบ้าง
ครั้งแรกเหรอ
ใช่
ก็เราก็ถามอุ๊ยไม่อยากมีครอบครัวเหรอแบบ เนาะแบบไม่อยากแต่งงานมีครอบครัวเขาก็บอกว่าเขาชอบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลี้ยงดูเขาได้ เราก็โอเคไม่เป็นไรก็ถ้าอย่างนั้นก็ดูแลกันดีๆ เราไม่อยากเป็นคนโง่อะประเด็นคือแบบไม่ว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาอยู่ในลักษณะเนี้ย คือมาคุยกันก่อนได้
ตอนนั้นเราสามารถที่จะเลือกยุติเรื่องได้แต่ทำไมเราถึงยอมเปิดใจให้กับเขาเข้ามาในชีวิตครอบครัวเรา
หมายถึงยุติเรื่อง
หมายถึงว่าอาจจะขอข้าม
ว่าไม่ยอมตั้งแต่แรก
ใช่
การ
เออ
น้องคนนั้นให้
ไม่ให้มายุ่งแล้ว
เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงด้วยความที่โอเคในเมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ยคุยกันแล้วเราก็คิดว่าโอเคมันก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเราเองเราก็ไม่ยุ่งเหมือนแบบ
อืม
คือใครจะดูแลในส่วนไหนก็แล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะเราความหึงหวงมันหมดไปแล้วอะค่ะ
3 ปีที่ผ่าน
พี่ธัญญาขออนุญาตน้องลียารู้สถานะของผู้หญิงคนนี้กับพ่อไหมฮะ
เขาไม่เคยถามนะแต่ว่าเขาก็แค่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่เขา
3 ปีที่ผ่านมา
ผ่านมาพี่ธัญญ่าเตือนเด็กคนนี้ไปกี่ครั้งอะคะ
เราไม่ได้เตือนเด็กค่ะเราเตือนคนของเราว่าให้ไปจัดการนะ
แล้วพี่เป๊กว่าไงบ้างอะคะพอ
แล้วจัดการได้ไหม
พี่เป๊กก็คงจัดการเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนแบบพี่เป๊กเขาเป็นคนขี้สงสารน่ะมันเหมือนแบบพอเรื่องมันเงียบไปเราก็ไม่ได้ไปโวยวายอะไรต่อ
เราเตือนไป
มันก็ มันก็กลับมาลูปเดิมอะเอาอีกแล้วโพสอีกแล้วว่าเราอีกแล้วอะไรเงี้ย
แปลว่าจริงๆแล้วคือเหตุการณ์เนี้ยมันมีมาตลอด3 ปีกับการที่
ใช่
มีมาถึงพี่ธัญญา
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีแค่กับคนนี้คนเดียวใช่ไหมคะ
กับผู้หญิงคนนี้คนเดียวหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาด้วยอ่ะธัญญา
คือในเรื่องของการที่เขามาเหมือนมาว่าเราอะไรเงี้ยมีคนนี้คนเดียว
อ่า
คนอื่นเขาอยู่เป็นค่ะคนที่อยู่เป็นเราไม่ยุ่งเราแบบเวลามีอะไรที่เราอยากจะให้เขาทำเราก็จะไลน์หาบ้างโทรบอกบ้างว่าเนี่ยนะแบบ วันนี้พี่ไม่อยู่นะมีปาร์ตี้ดูแลพี่เป๊กดีๆนะ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเราเป็นอย่างนี้จริงๆคือมันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะเรา
ทำไมถึงเป็นเมียหลวงที่ใจ
แสดง
คนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ย่าอดทนขนาดนี้
กว้างจังเลย หลายคนถามว่าทำไมใจกว้างขนาดนี้
มันถึงจุดที่แบบ ในเมื่อเราเลือกที่จะอยู่กับ ผู้ชายคนนี้แล้วเขาก็เป็นคนเจ้าชู้อะเนาะแล้วเขาก็ดูแลเราดีดูแลลูกดี เราก็ต้องเลือกแล้วว่าเราจะเลิกไปเลย เราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไหมซึ่งเราไม่อยากทำเราไม่อยากให้เขาไปแต่งงานใหม่มีผู้หญิงใหม่ที่มาเป็นแม่เลี้ยงของลูกเราก็ไม่อยากแต่งงานใหม่ที่จะมีสามีใหม่ที่เป็นพ่อเลี้ยงของลูกเพราะฉะนั้นอยู่ยังไงให้เรา happy ที่สุด
อืม
สรุปว่าณวันหนึ่งที่เราทำใจได้มันกลายเป็นสบายตัวมากแบบ ถ้าคนที่จะมาอยู่ณจุดนี้คนเด็กๆอ่ะที่เขาจะมาดูแลพี่เป๊กอ่ะถ้าเขา nice และจริงใจดีกับเราดีกับลูกเรายินดีต้อนรับค่ะ
ถามได้ไหมคะว่าเยอะเยอะแค่
พี่ย่างั้นแสดงว่าตลอดเวลานี้พี่ย่าก็หวานอมขมกลืนมาพอสมควร
ไม่หวานอมขมกลืนเลยนะเพราะว่า happy กับชีวิต ไม่ณวันที่เราหมดความหึงหวงอ่ะนั่นคือวันที่เรา happy ที่สุดแล้วอ่ะแต่แค่แบบเด็กมันต้องอยู่เป็นน่ะแต่ว่าเด็กคนนี้เขาอยู่ไม่เป็นค่ะ
ถามได้ไหมคะว่าเยอะแค่ไหนกี่คน
แสดง
กี่
ฮะ
ประมาณ
แสดงว่าไม่มีคนเดียวใช่ไหม
คนนะ
ที่รู้
กี่คนเราไม่รู้แต่ณที่เรารู้เราก็รู้ก็ประมาณหนึ่ง
ช่วงแรกๆที่เรารู้เรื่องน้ำตาตกในไหมครับพี่
ก็น้ำตาตกในเมื่อ10 ปีที่แล้ว
อ่า
แต่พอผ่านมาตอนนี้เรา happy ค่ะ
ข้อความที่เขาโจมตีพี่ย่า
ก็เรื่องแก่เรื่องแบบ
มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึก
มีล่าสุดที่มีคอมเมนต์
อ่า
คอมเมนต์บอกว่าเออเลือก
เรื่องเป๊กว่าเรา
ไม่ยอมมีลูกเพราะกลัวอ้วน
พี่เป๊กเลือกเมียผิดอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เลือกเมียผิดเหรอคะกลัวอ้วน
แล้วก็มีกลัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขำเอาจริงๆนะคือคนส่งมาให้เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกแบบสงสารเขาเหมือนกันนะคือแบบด้วยความเด็กเขาอาจจะเหมือนแบบไม่รู้จะจัดการกับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นยังไงอ่ะจะคิดน้อยอาจจะรนอาจจะลืมแบบจนลืมเปลี่ยน account อย่างเงี้ยมัน พูดถึงก็สงสารเขานะแต่คือด้วยความที่เขาเด็กอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า โอเคเราถึงจุดที่เราต้องจัดการนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใจไม้ไซละกรรมที่จะต้องโอ้โหเอาให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือณวันนั้นน่ะมันที่เราโพสต์ไปแบบนั้นน่ะเพราะด้วยความที่คนของเราจัดการไม่ได้ แล้วเราก็คุยแล้วว่าสรุป เลิกหรือไม่เลิกที่ผ่านมาเนี่ย บอกว่าเลิกหลายครั้งที่เขาทำเราไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ลืมโมโหแป๊บนึงก็ลืมแต่ณตอนนี้มันถึงลูกแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมถ้าเกิดว่า ไม่มีอะไรยืนยันว่าเลิกกับผู้หญิงคนนี้ เราก็จะจัดการวิธีของเรานะซึ่งเราไม่ได้รับคำตอบ
คือหลายคนบอกว่าใจเย็นมากถ้าเป็นคนอื่นคงตบกันไปแล้วอะค่ะพี่
แล้วตอนนี้คือเลิกไหมคะ
ก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงจะร้อนกว่านี้เยอะอะค่ะแต่ว่าณวันนี้เราใช้ชีวิตมาถึงทุกวันนี้ มันผ่านอะไรมาเยอะมากซึ่งตัวแท้กับพี่เป๊กเนี่ย เราแบบ เหมือนมีปัญหากันมาเยอะอะแล้วพอณวันหนึ่งที่เราอยู่มาจนถึงทุกวันนี้มันเป็นความผูกพันแล้วก็มันเป็นความห่วงใยที่มีให้กันแล้วก็เหมือนแบบ พอมันเกิดปัญหาแบบนี้มัน ก็เลยรู้สึกโอเคเราต้องจัดการแล้วล่ะ
ตอนนี้จะจัดการยังไงฮะ
ณวันนี้พี่เป๊กเขาว่ายังไงบ้างคะเขาจะจัดการยังไงต่อ
เขาจัดการยังไงได้ไหมคะ
ยังไง
หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นแล้ว
ก็พี่เป๊กไม่มีคำตอบให้เราไงเราก็เลยจัดการจนณวันนั้นจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับพี่เป๊กเรื่องนี้เลยพี่เป๊กไม่พูดถึงเลยเราก็ไม่พูดถึงเลย
คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะเลิก
ปกติ
เขาบอกว่าเขาจะเลิกแต่เราอะถามว่าแล้วอะไรเป็นสิ่งยืนยันว่าจะเลิกเพราะว่าที่ผ่านมาพี่ก็พูดตลอดว่าพี่จะเลิกตอนที่เขาด่าเราแต่ณตอนนี้เราไม่ยอมแล้วนะเพราะว่ามาถึงลูกเราไม่รู้ว่าอนาคตอะเขาสามารถที่จะทำอะไรได้อีกบ้างอาจจะส่งอะไรมาหาลียาที่แบบเราไม่ต้องการให้ลูกเรามารับรู้เรื่องนี้คือเด็กเพิ่งจะ11อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อพี่เป๊กไม่จัดการไม่มีอะไรยืนยันเราก็ต้องทำวิธีของเรา
แปลว่า
จะจัดการยังไง
ก่อนที่พี่ย่าจะใช้วิธีนี้คือคิดมาแล้วว่าอ่ะมันถึงที่สุดแล้วเราถึงต้องตัดสินใจทำนี้
จริงๆอะไม่ได้คิดอะไรเลยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเราคือก็ปล่อยผ่านมาตลอดอะเดี๋ยวเราก็ลืมเดี๋ยวเราก็ลืมแต่ว่าพอนะที่มายุ่งกับลูกเนี่ยแหละเราลืมไม่ได้อะเหมือนแบบมันอยู่ในหัวตลอดเวลาแล้วก็คุยกับพี่เป๊กว่าจะเอายังไงซึ่งเขาก็บอกว่าเขาทำงานเดี๋ยววันที่28มาคุยกันพอณวันที่28เราไปคุยเขาก็แค่บอกว่าเลิกยุ่งแล้ว แล้วเราก็ถามว่ามีอะไรยืนยันสรุปไม่มีอะไรยืนยันเราก็เลยโอเคพอวันรุ่งขึ้น เราก็นั่งคิดถึงความรู้สึกตัวเองอะว่าแบบเราจะปล่อยผ่านได้ไหมเรื่องนี้เราจะยอมได้ไหม แล้วก็โพสต์เลย
แปลว่าในฐานะของการเป็นภรรยา
ค่ะ
เราไม่ได้ทำในฐานะนั้นคือสิ่งที่เราโพสต์คือทำในฐานะของความ
เราทำในฐานะแม่
ใช่ฐานะแม่ค่ะเรารู้สึกว่าการที่ใครมายุ่งกับลูกเราเนี่ยมัน มันที่สุดแล้วอะคือลียาคือที่สุดแล้วค่ะ
แต่คนก็จะทราบว่าพี่เป๊กเขาก็รักลูกมากจริงๆเคสนี้จริงๆพี่เป๊กเขาน่าจะแบบ
พี่ธัญญา นะ
ประนีประนอม
เออไม่หมายถึงว่าท่านน่าจะต้องรีบจัดการให้ไม่น่าจะ
ก็คิดว่าพี่เป๊กก็คงจัดการแหละแต่เราก็ไม่รู้ว่าจัดการในที่เนี้ยคือเขาเป็นคนขี้สงสารอาจจะจัดการแป๊บหนึ่งสักพักก็อาจจะกลับมาดีกันแล้วก็เราก็เลยกลัวว่าแล้วอนาคตมันจะมีอะไรที่มันเกินเลยกว่านี้ไหมมายุ่งกับลูกเรามากกว่านี้ไหมค่ะ
พี่ธัญญาครับข่าวสารที่เกิดขึ้นตอนนี้พี่ธัญญาเป็นห่วงจิตใจน้องลียาไหมว่าน้องจะต้องมารับรู้ข่าวสารแน่นอน
เลียชิลมากค่ะเลียเป็นเด็กชิลมากด้วยความที่ พอมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะ เวลาเขามีคำถามเราก็จะบอกว่าเลียพ่อเลียเนี่ยเขาฮอตมากนะเขาหล่อมากผู้หญิงชอบเยอะอะไรเงี้ย เลียเขาก็จะบอกว่า เขารัก daddy จริงหรือเปล่าหรือเขารักเงิน daddy
นี่คือ
นี่คือเลียพูด
คือน้องก็พอจะทราบ
พูด
เรื่องราวของคุณพ่อมาอยู่ใช่ไหมคะว่าแบบ
ครับ
คือใช่ค่ะเพราะว่าเขา11อะเนาะเขาก็เริ่มแบบเข้าโซเชียล
เยี่ยม
เขาก็ไปเห็นคลิปเก่าๆเขาก็แบบโหสมัยก่อนมันมี daddy นี่ดังมากเลยนะอะไรเงี้ยเราก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าแบบสมัยก่อนเราเคยมีปัญหากันเรามาเมียเอาเลียหนีไปอเมริกานะแล้วก็เหมือนแบบ daddy หล่อไงผู้หญิงชอบเยอะมามีก็เลยรำคาญอะไรเงี้ย เขาก็เหมือนแบบเขาก็ชิลอะ
กับเรื่องนี้ได้คุยกับน้องก่อนไหมฮะก่อนที่พี่ธัญญาจะโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยได้คุยได้โอกาสคุยกับน้องหรือบอกเกริ่นกับน้องก่อนไหมฮะ
ได้คุยกับน้องก่อนไหม ว่าจะเป็นเรื่องอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เกริ่น ไม่ได้บอกไม่ได้อะไรเลยค่ะแต่แค่แบบ เขาก็รู้ว่าเราก็ไม่โอเคที่แบบเขาส่งข้อความมาหาลูกเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ทางออกที่ดีที่สุดคือผู้หญิงคนนี้ต้องออกจากชีวิตครอบครัวเราเลยไหมคะ มีทางเดียวเลยไหม
ใช่ค่ะใช่คือโอเคเขาถ้าเกิดว่าเขารู้ตัวเขาผิดแล้วเขาก็ ไม่มายุ่งเกี่ยวกับเราในฐานะที่เป็นอะไรกับพ่อเนี่ยอนาคตเขาอาจจะ กลับมาเป็นพนักงานหรืออะไรเราคิดว่าเราแฟร์พอนะแต่แค่แบบขออย่าให้มาในฐานะเดิม
ถ้าพี่เป๊กยังใจอ่อนอีกอันนี้พี่ญาติแบบสำรองไหมคะว่าแบบจะยังไงต่อไปคิดแผนสำรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำ
ก็บอกพี่เป๊กอยู่ว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ ก็ให้บอกมาต้องให้บอกเราบอกลูกแล้วเราเนี่ยก็จะทำใจยอมรับแล้วเราจะเป็นคนประกาศเอง ว่า say goodbye นะอย่างเงี้ย
ประกาศ
ถ้าหมายถึงว่าถ้าน้องคนนี้ยังอยู่กับพี่เป๊กพี่ย่า
พี่ธัญญาจะ
จะเดินออกมา
ใช่ใช่
นี่โหนี่เป็นคำขาด
ไม่ฟ้องไม่เอาเรื่องเหรอครับพี่
เดินออกไปนี่คือ
เรื่องฟ้องเหรอตอนนี้ก็ คุยกับทนายอยู่ค่ะก็อาจจะต้องปล่อยไปตามกระบวนการตามกฎหมายแต่ว่าถ้าน้องเขารู้ตัวเขาผิดแล้วเขายอมรับผิดเราก็พร้อมจะให้อภัยเขาเพราะเขายังเด็กค่ะ20กว่ายังแค่รู้สึกว่าเขายังมีอนาคตที่ดีได้อะ
พี่ยาคะคำว่า say goodbye นี่คือจะ
พี่ขอกลับไปอีกทีนึงถ้าเดินออกมาที่หมายว่าพี่ย่าจะหย่าเลยใช่ไหมฮะ
ไปเองนี่คือ
ค่ะก็คือเราก็จะไม่
จะเลิก จะหย่ากับพี่เป๊ก
ก็ทำนองนั้น
ว่าเขาจะโอเคไหม
แม่ถอยออกมานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะถึงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงคุยกับใครนะคะ
คุยกับลียา
ลียา
เลีย
แต่ถ้าความตามความรู้สึกอะแค่เชื่อว่าพี่เป๊กเขามีความรับผิดชอบพอเขาน่าจะเลือกลูกแล้วก็เลือกครอบครัวด้วยความที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าครอบครัวนะคะ
แล้วพอพูดแบบนี้ไปพี่เป๊กว่ายังไงไหมคะพอเรายื่นคำขาดเรื่องนี้ไป
ไม่พูดค่ะก็เหมือนแบบเขาก็บอกว่าเขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้วอะไรเงี้ย
แต่ดูเหมือนตอนนี้น้องเขาก็ยังไม่หยุดที่จะแบบลามเข้ามาในพื้นที่ของพี่ธัญญา
เออ
ค่ะก็เด็กอะเนาะเขาก็อาจจะคิดน้อยอะเหมือนแบบอาจจะไม่ได้มีใครที่มาคอยชี้นำเขาว่าวิธีที่ถูกควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
น้องไม่มีน้องผู้หญิงคนนั้นค่ะได้เข้ามาแบบมาหาพี่ธัญญาคุยกันส่วนตัวอะไรคุยกันไหมคะ
หลังไมค์เลย
ได้ inbox อะไรมาคุยบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีคำขอโทษไม่มีคำ
นี่
ไม่มีไม่มีค่ะ
อธิบาย
ถ้าขอโทษก็จะไม่ฟ้อง
ก็ถ้าเกิดว่าเขารับผิดแล้วก็รับปากว่าจะไม่ทำอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้อภัยเขาได้นะคะ
พี่ธัญญาในส่วนของฟ้องนี่คือมันฟ้องได้จริงๆใช่ไหมหลายคนสงสัยในแง่ข้อกฎหมายว่ามันสามารถฟ้องได้จริงๆไหม
ฟ้องได้ค่ะอย่างเรื่องของลียาเนี่ยคนก็อาจจะมองว่าข้อความมันไม่ได้รุนแรงไม่ได้อะไรแต่ถ้ามองที่เจตนาเนี่ยมันก็ในฐานะของคนเป็นแม่เราสามารถมอง ไปถึงอนาคตได้ว่าโอเคณตอนนี้ มันยังขนาดนี้เลยแล้วอนาคตมันจะขนาดไหนการที่คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ในฐานะอะไร เรารู้ดีแล้วคุณมาแสดงความห่วงใยพ่อผ่านลูกมันไม่สมควรและไม่เหมาะสมที่ผ่านมาเขามีการแบบ direct มาหาลียาเราก็เห็นตลอด แต่ลียาเขาก็ตอบดีแล้วเราก็เห็นว่ามันไม่ได้มีส่วนสำคัญอะไรไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้บอกพี่เป๊กแล้วเราก็ไม่ได้บอกลูกว่าห้ามคุย แต่ณวันที่เป็นข้อความที่แสดงความห่วงใยพ่อ อันเนี้ย ไม่โอเคละ เราก็เลยบอกลียาว่าบล็อกไปเถอะค่ะ
การแสดงออกเขาเหมือนเขา การแสดงออกเขาเหมือนเขาอยากมีตัว
เขา
อยากมีตัวตน
ตนอยากมาแทนที่เรารู้สึกอย่างนั้นใช่
อยากมีตัวตน
รู้สึกอย่างนั้นค่ะเขาน่าจะอยากที่จะมีตัวตน
ไหมคะ
ถ้าเห็นพูดในรายการว่าเวลาพี่เป๊กมาง้อถ้าเกิดเหมือนว่าอาจจะอยากมีถ้าพี่เป๊กยังเหมือนอยากมีอยู่แล้วก็คือธัญญาจะเหมือนขอเงินเดือนเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยงวดนี้จะมีไหมคะถ้าเกิดแบบเอ้ยยอมไม่คบกันแล้วขอเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็สงสารเขานะ <laughs> ทุกวันนี้พี่เป๊กก็คงไม่ค่อยเหลืออะไรกินแล้ว <laughs> คือแบบก็ตอนนี้ไม่ได้คิดนะคะไม่ได้คิดว่าจะต้องเรียกเงินจะต้องอะไรเพราะเราไม่ได้โกรธพี่เป๊ก ไม่ได้ทะเลาะกันค่ะไม่ได้ทะเลาะเลยคือวันนั้นที่คุยก็คุยด้วยดีไม่มีคำตอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะจัดการเอง แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังทำตัวปกติเหมือนเดิมค่ะเขาก็ยังทำกับข้าวให้กินเหมือนเดิมแบบไม่มี
พี่ธัญญาครับ
แปลว่ากฎของพี่
การ
หลายคน
ให้พี่คน
และอ่ะพี่ฝนก่อนพี่ฝน
แปลว่ากฎของพี่เป๊กยังอยู่ในกฎของพี่ธัญญา
กด
ในกฎหมายถึงว่า ถ้าจะมีใคร
ยอมรับว่าจะเลิก
ในส่วนความรู้สึกของพี่ธัญญายังรู้สึกว่าพี่เป๊กไม่ได้แบบเลือกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือตามใจฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
หมายถึงตัวพี่เป๊กเอง
คือหมายถึงว่าพี่เป๊กยังให้ความสำคัญกับธัญญาอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมให้ยัง
ใช่
ของพี่ธัญญายังรู้สึก
ยืนหนึ่งอยู่
ยืนหนึ่ง
แบบนั้นใช่ไหมคะว่าเราอยู่ใช่
เรายังยืนหนึ่งอยู่ใช่ไหม
เมียหลวงยืนหนึ่ง
<laughs> ก็จริงๆเขาก็ไม่ได้ ก็ประมาณนั้นนะเขาก็เหมือนแบบ คือก็ยังมีความเกรงใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เหมือนแบบไม่ได้เอาใครมาเหนือเราอะ
พี่ธัญญางั้นมาอีกเรื่องหนึ่ง
รักษาสิทธิ์ให้ลูกนี่คือยัง
ยังไง
มีอยู่ใช่ไหมแบบว่าโอน
ทรัพย์สินที่ข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าโอนให้ธัญญาหมดแล้วอะไรอย่าง
เอาไม่ได้โอนให้ธัญญาให้ลียา
หมดแล้ว
จริงๆเราไม่ได้ขอนะคะไม่ได้ขอไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าพี่เป๊กเขาจัดการเขาเองเขาบอกว่าคือ การใช้ชีวิตของเขาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่อีกนานเท่าไหร่อ่ะเขาก็อยากทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยจะได้ไม่ต้องมีห่วง
ตอนนี้ของยาหมดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครจะเข้ามาก็ต้องฟังไว้นะคะว่าเป็นของลียาแล้ว
เป็นของลียาทุกวันนี้รอลียาโตค่ะจะเกาะลียาค่ะ
พี่ธัญญ่าคะจากเหตุการณ์นี้คนก็รู้สึกว่าโอ้นี่เป็นการปลุกตำนานเมียหลวงสังหารขึ้นมาอีกรอบนึงเลย
จริงๆเราอ่ะไม่ได้อยากที่จะแบบโอ้โหมันเป็นข่าวด้านแบบเฉาแบบนี้นะคือด้วยความที่เราเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาแล้วแล้วก็ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกอ่ะ ก็ยังคิดอยู่ว่าแก่จะตายอยู่แล้วแล้วก็แบบมาต้องมามีข่าวแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันก็ถึงจุดที่พอมันไม่ไหวมันก็คือไม่ไหวอะค่ะ ทนมานาน3 ปีกว่าเนี่ยมันมีเรื่องราวแบบนี้ตลอดเวลา กับคนนี้คนเดียวนะคือตัวแท้กับพี่เป๊กเนี่ยแทบจะไม่ทะเลาะกันเลยอะที่ผ่านมาคือแบบ คือคุยเรื่องงานการคุยเรื่องลูกคุยเรื่องแบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เรื่องชู้สาวในการ หึงหวงไม่มีเลย เพิ่งจะมามีเรื่องคนนี้ค่ะที่แบบไม่ใช่เรื่องหึงหวงด้วยแต่เรื่องที่เขามายุ่งกับเรา
ธัญญาก็ถือเป็นเหมือนไอดอลของเมียหลวงหลายๆคนเนาะ
ตอนนี้คนบอกว่า
มีอะไรอยากจะแบบว่า
มืออาชีพ
เหมือนเป็น life coach ให้บรรดาเมีย
life coach เลยเหรอ คือจริงๆอยากจะบอกว่าแต่ละคนน่ะมันอยู่ที่ความรู้สึกด้วยคือณวัน เมื่อก่อนณวันเมื่อ10 ปีที่แล้วอะให้เรามาคิดแบบนี้เราทำไม่ได้นะคือเราก็รู้สึกว่ามีคนอื่นฉันเลิกมีคนอื่นไม่เอาไม่ยอมต่อให้เงินมาฟาดเท่าไหร่ก็ไม่เอาแต่ทุกวันนี้ฟาดมาเลยจ้ะ คือตอนนี้แบบชิลมากจริงๆเพราะว่า
หนักสุด8 หลักใช่ไหมคะ
เคยได้มานะตอนที่เรายังหึงหวงหนักๆค่ะแล้วก็จะเลิกจะไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้มาแต่ว่า <laughs> ณตอนนี้มันไม่มีอารมณ์นั้นแล้วไงก็เลยไม่รู้จะไปเรียกอะไรยังไงแต่แค่แบบ ใช่เหมือนแบบ
แปลว่ากรณีนี้8 หลักก็ไม่ช่วยใช่ไหมคะ
8 หลักก็ไม่ช่วยเพราะว่า
มีอะไรอยาก
ต้องเป็น10 หลัก
ฝากถึง น้อง
น้องคนนั้นเขาต้องดูอยู่แน่พี่ธัญญา
ค่ะก็จริงๆก็ยังแบบ ก็ยังมีอนาคตอีกไกลเนาะอายุ20กว่าๆเองอ่ะก็อยากให้ลองคิด ก่อนจะทำอะไรคิดดีๆลองเลือกทางเดินชีวิตที่มันถูกต้องแล้วก็ อะไรที่ ไม่ดีไม่ควรก็อย่าทำอ่ะหรือถ้าจะเลือกเดิน จะเป็นแบบลักษณะเนี้ยก็อย่าไปยุ่งกับบ้านใหญ่อย่าไปยุ่งกับ ลูกเขาหรือว่า คนที่มาก่อนเพราะว่าแค่นี้มันใจดีแล้วอ่ะ เกิดไปเจอคนที่แบบโอ้โห เนาะที่เขามีข่าวฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะแยะในสังคมอะค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ดูไว้อะ
คือพี่ธัญญ่าใจดีแล้ว
เราคือใจดีแล้วนะนี่คือใจดีมากนะคือพร้อมให้อภัยอะแค่แบบให้รู้ว่าตัวเองทำอะไรแล้วก็ พร้อมที่จะก้าวออกไปจาก ครอบครัวเราอะอย่าทำอะไรที่มันเกินเลยกว่านี้เลย
สมมติถ้าเขามาขอโทษแล้วเขาขอกลับมายืนอยู่ตรงที่
ค่ะ
ที่เดิม
ตำแหน่งเดิมที่ไม่มาละลาน
แต่ว่าจะไม่ละลานเราแล้ว
จะไม่ได้ทำแบบนั้นแล้ว
ไม่เอาแล้วว่าเรากลัวเรากลัว
คือไม่เอาเลย
ไม่เอาคุณยังไงคุณนี้
ไม่เอายังมีอีกหลายคนที่อยู่ที่เรา ยังแบบฝากพี่เป๊กได้อะ
ฝากเตือนน้องๆที่เหลืออยู่ของพี่เป๊ก
น้องๆที่เหลือเหรอคะก็
ที่เหลือเขามาอยู่ทีมพี่ธัญญ่าบ้างไหม
มีใครร้อนแทนบ้างไหมคะ
ร้อนแทนไหมเขาคงไม่กล้าหรอกเนาะคนที่อยู่ตรงฐานะตรงเนี้ยแต่ว่าคิดว่าเขาก็คงหนาวๆร้อนๆเนี่ยก็คงแบบคงอย่าไปยุ่งกับป้ากันเลย <laughs> จริงจริงๆปกติเราไม่ใช่คนใจร้ายอ่ะแต่แค่แบบอย่าให้โมโหอย่าให้โกรธอะไรที่เกี่ยวกับลูกนี่มัน เนาะมันรุนแรงคิดว่าคนมีลูกคงเข้าใจ
ยังอยู่บ้านเดียวกับพี่เป๊ก
อยู่ค่ะแต่ว่าเหมือนแบบเวลาที่เขาไปต่างจังหวัดเราก็จะเอาลียามานอนบ้านเราเวลาที่แบบ มีปาร์ตี้แล้วลียาก็มานอนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
กับใครคะกับน้องๆ
ก็จะมีน้องๆคอยดูแลแต่ก็จะมีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบดูแลพี่เป๊กดีๆนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะไม่เข้ามาในบ้าน
ค่ะ
น้องคนนั้นได้เข้ามา
น้องคนนั้นเหรอคะหลังๆไม่ได้เข้ามาค่ะ หลังๆไม่ได้เข้ามาค่ะเพราะว่า พอเขาเริ่มแบบโพสต์อะไรที่มันแย่ๆสำหรับตัวเราอะ เราก็ คิดว่าพี่เป๊กคงไม่กล้าให้เข้าอะ
พี่ธัญญ่าเหมือนก่อนหน้านี้พี่ธัญญ่าแค่โทรให้สัมภาษณ์อะเราเหมือนเขาได้ยินสัมภาษณ์ของพี่ธัญญ่าแล้วเขาบอกประมาณว่าแบบข้อความไม่เป็นข้อเท็จจริงแบบถ้าฟ้องมาเขาก็เตรียมพร้อมที่จะฟ้องกลับพี่ธัญญ่าคิดว่าไงบ้าง
ก็ได้ค่ะก็ฟ้องกลับอะไรล่ะฟ้องสิ ไม่เป็นไรค่ะฟ้องเลย
คิดว่าแบบเขาจะมีอะไรแบบหลักฐานอะไรที่แบบพอที่จะฟ้องเราได้
ไม่รู้ว่ามีด้วยเหรอ <laughs> มีด้วยเหรออาจจะฟ้องคนที่ว่าเขาหรือเปล่า เนาะกับตัวเราเขาจะฟ้องอะไรอ่ะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาอ่ะ
ตอนนี้พี่ธัญญ่าก็ยืนยันว่าตอนนี้เราก็คือภรรยาของ เป๊กสัญชัย
ก็ยังอยู่ในฐานะที่แบบ ที่เราก็ยังดูแล ครอบครัวอยู่อะค่ะ คือแต่อยู่ในฐานะที่แบบ พี่เป๊กเขาอยากทำอะไรก็ได้ไม่เป็นไรแต่แค่ขอให้คนคนนั้นอยู่ในขอบเขตเท่านั้นเอง
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ถึงคนไหมคะ
อะไรนะ
ว่า
หลักสิบไหมคะ
โอ้ยที่พี่รู้ไม่ถึง
นิ้วพอไหมคะมือ
แล้วพี่ไม่รู้
พี่ไม่รู้อีกไม่รู้
แสดงว่าน้องคนนั้นเขาไม่ได้อ่านข่าวเมื่อ10 ปีที่แล้ว มันเลย
น่าจะยังเด็กอยู่
อาจจะ
เขาไม่ได้อ่านวันที่แถลงที่ RPM วันนั้นเนาะ
นั่นน่ะสิอาจจะไม่ได้ดูหรือว่า เขาอาจจะคิดว่าเขาจัดการได้
ซึ่งเขาคิดผิดใช่ไหมคะ
อย่าให้แม่โกรธ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ้า